เราทำนี่เราดูเห็นชัดเจนเลยว่าจากเพชรชาติชายนี่ทำได้จ้าจ้างเหลือเกินดูเนี้ยอืมหัวเข้าไป แม่เจ้าชายเพชรนี่ดื้อเหลือเกิน ตอนเด็กๆนี่ คงจะดื้อหน้าดู
ครับโดนมาเยอะนะครับฝั่งน้ำเงินแต่ก็ยังเดินทำอยู่ครับ
ดูเนี่ยโอ้โหไม่มีหมดหรอกครับ ยกหนึ่งเป็นยังไงยกห้าก็เป็นอย่างนั้น เด็กคนนี้ ปอดใจไปแรงครับ ตอนนี้ดูใครได้เปรียบอะ
ครับคงดูฝ่ายมุมแดงครับ
แดงได้เปรียบนะ
ครับ
แต่น้ำมือต่อสอง
ครับ
ลองไหม
<laughs>
<laughs> ดูข่าวตีนี่แดงดูได้จับจับได้เปรียบครับแต่ความขยันแล้วก็ลูกหัวจิตหัวใจร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เจ้าแสงเพชรชอวราชัยนี่เอาไปกินหมดครับดูเนี้ยโอ้โห ขอให้ได้ เดินเข้าหา ไม่มีหมด โอ้โหดูเชื่อ เพชรชาติชายวันนั้นต้องทำน้ำลงมาครับ น่าแลกกันสนุกจริง
เริ่มอ่อนแรงลงไปครับที่ทางด้านฝั่งแดงตอนนี้
ครับ
เร่งมาตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลยครับเจ้าเพชรชาติชายโดน ทั้งเข่าซ้ายเข่าขวาครับดูครับ อพอแทงเสร็จแล้วแกบังไว้ด้วยครับเจ้าแสงเพชร
ดูดิครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับ แกชักเกิดความมั่นใจขึ้นมาครับทั้งที่แกขึ้นมาชกนี่ตกเป็นรองตอนนี้แกมั่นใจละ ชูไม้ชูแขนครับราคาต่อรองครับยังเหมืออยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับ
ครับมา
บกอยู่ฝ่ายแดงครับ นี่ขนาดยกห้าครับ
ครับ
คุณเน่งยกห้ายังเสมอกัน
ครับ
ครับเหมือแดงอยู่ฮะ ดูให้ดีนะคุณเน่ง เดี๋ยวช่วยบอกว่าใครชนะ
ครับ
อ่าดู แสงเพชรยังเหมือนเดิมครับมาเป็นเครื่องเทอร์โบแล้วครับเดินเข้าหาครับไม่ยอมปล่อยครับ
อือหือ
ดูนี่ครับมายกห้ายิ่งแรงใหญ่เลยครับ น่าดูเลยดูฮะโอ้โหแกยิ่งชกแกยิ่งสนุกครับไม่มีเครียดเลยครับ
อือหือดูครับ คึกคักเหลือเกินครับ
เออ เนี่ยเด็กคนนี้ถ้าวันนี้ชนะไปเนี่ยเป็นเด็กเด็กมวยสร้างเลยทีเดียวเดอะเล็ก เดอะเล็กยังไงเด็กคนนี้ก็อย่างนั้นแหละครับมาการชกนี่ ต้องยอมรับเลยฮะ เพชรชาติชายนี่บอกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วนะครับเราก็ยังได้ตัวใหญ่ด้วยแต่ที่ไหนได้ผมบดบี้ขยี้เข้าไปแล้ว สี่ห้าแกก็หมดเหมือนกันแต่เจ้าแสงเพชรนี่แกแข็งแรงกว่าเลยครับเห็นชัดเจน ถูกครับแม่ชกไปยิ้มไปชกไปสนุกไป ถ้าชกไปแล้วเครียดนี่เราชกไม่ออกนี่ชกแล้วสนุกครับ โอ้โหดูกันเนี่ย มาเท้าเข้าศอกต่อเข้ามาไม่สน เดินชนตีเข่าอย่างเดียว เดินเข้าไป แทกเข้าไป นำเข้าไปด้วยเข่าขวา ชาติชายรู้อ่อนแรงชัดเจนครับถูกบดถูกบี้ถูกขยี้เข้า แทงด้วยเข่า จะโต้ด้วยขวา แสงเพชรตีเข่าไปยิ้มไปแล้วบอกกับหูเฮ้ยมึงหมดเหรอ หมดกูตีมึงนะแน่เมื่อกี้ยิ้มเลย
อ่า
เห็นไหมได้ยินไหม
ครับ
ไม่คุณคุณเหน่งได้ยินไหม
ผมไม่ได้ยินหรอกครับ
เหมือนกันไม่ได้ยินเซียนอูโม้ไปเอง
ครับ
เห็นใครขยับปากปุ๊บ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 
หมดจริงๆครับที่ทางด้านฝั่งแดง
ไม่หมดธรรมดานะคุณจะมาไอ้แดงเนี่ย
ครับ
แกชาวเซียนมวยบอลล็อกเนี่ยหมดไปด้วย
หมด หมดนะครับ
เซียนอูยังหมดเลยวันนั้นต่อราคาสองหนึ่งห้าสองมาดูรูปร่างดูเนื้อตัวดูชื่อแล้วดูว่าได้เปรียบที่ไหนได้
ครับ
เซียนอูก็หมดไปกับเขาเหมือนกัน นี่ครับพอชกเสร็จนี่สารภาพเลยฮะ จากเพชรชาติชาย นั่นคือเอ่อ
ชาติชายน้อย
หัวชาติชายน้อยชาวไร่อ้อย
ครับ
น่าจะเป็นพ่อนะฮะเท่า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 ที่ผมทราบมา
ครับ
แล้วก็เป็นหัวหน้าค่ายด้วย คงไม่น่ามีปัญหาครับยกให้เห็นชัดเจนครับ โอ้เจ้าแสงเพชรวันนี้จะชกกับเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยอีกครั้งหนึ่งครับรายการสแควร์แตกหลังเวทีครับ นี่ครับผู้ชนะครับก็โอเคครับยิ้มแย้มแจ่มใส มีคนเข้ามาชมมั่ง ไอ้มั่งนิดหน่อย เป็นไงเป็นยังไง คนแพ้นั่งซึมเลยครับก้มหน้านั่งซึม นั่นคือผลการชกครั้งที่หนึ่งนะครับและครั้งที่สองการแก้มือนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมานั้นก็ปรากฏ ใช่สิบหกตุลาคมนั้นผ่านมานั้นก็ปรากฏว่าแสงเพชร ย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งเจ้าเพชรชาติ ล้างแค้นไม่สำเร็จวันนี้ เพชรชาติชายจะขอแก้แค้นนะครับจะได้แค้นคืนหรือจะหนักแค้นขึ้นไปก็ต้องชมกันศึกฟ้าจากเย็นวันนี้ครับแฟนมวยต้องติดตามชมกันครับครับเอาช่วงนี้เราไปชมสิ่งที่ เป็นประโยชน์ต่อแฟนมวยทางบ้านครับเชิญครับ
มุ่งมั่นประณีตทุกขั้นตอนผลิตวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล
ผมเน้นความทนทานด้วยงานฝีมือที่ทั่วโลกยอมรับ
นี่คือวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากลวินดี้สปอร์ต
ดูมวยตู้สู้เขาได้ ใช้บริการของเซียนอูและทีมงาน หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ สอง เจ็ด และ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ สาม เก้า ฟังข้อมูลสดๆ และสภาพแวดล้อมยกต่อยกนาทีต่อนาที พิเศษสุด หนึ่ง เก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หก หก สายตรงจากสระบุรีโดยจาวีมาตรงบริการใหม่ล่าสุด เอส เอ็ม เอส มวยเด็ดเซียนอูค่าสมาชิกเดือนละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นสมัครสมาชิกได้ที่ ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า แปด หก แปด สี่ แปด สดจากทุกเวทีทุกตู้เซียนอูรับประกันคุณภาพ
สิบสามเหรียญ
เชิญเลยครับ
สิบสาม เหรียญพระรามเก้า ห้าสิบเจ็ด และมินบุรี ห้องพักสวย อาหารมากกว่า สี่ร้อย รายการ พร้อมสระว่ายน้ำฟิตเนส และยิมมวยไทย
โอ้โห จากสนามบินไม่ไกลแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ศึกเจ้ามวยไทยช่องสามถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย
ดูมวยตู้ ไม่รู้ราคาต่อรอง ต้องโทร ซิกซีเซียน หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดเจ็ด เสียงดังฟังชัดด้วยระบบดิจิตอลกดหนึ่งเซียนอูกดสองชาตรีพระประแดงกดสามจ่าฟองและกดสี่เดี่ยวบางซ่อน อย่าลืม เล่นมวยตู้สู้เขาได้ต้องซิกซีเซียน
บริษัทแลนด์เฮาส์เซอร์วิสเซ็นเตอร์ยินดีให้คำปรึกษาและรับฝากขายอาคารบ้านที่ดินคอนโดติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า จริงใจซื่อสัตย์รับใช้สังคม
ขึ้นสังเวียนรักทีไร สมชายทำท่าเหมือนจะไม่สู้ทุกที
เฮ้ยลุกลุกสมชายเฮ้ย สมชายลุกเลย ลุก ไม่ลุกใช่ไหมต้องเจอนี่
ยาสมุนไพรจีนสรรพคุณบำรุงร่างกาย ฟื้นฟูอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ทั้งชายและหญิง ฟื้นฟูสุขภาพสมชายที่ไม่ยอมสู้ให้กลับมาจุกรูสู้ไม่ถอย คืนความเป็นหนุ่มให้สมชาย สู้ได้ทุกสังเวียนรัก
ครับเข้ามาช่วงที่สองของรายการมวยเซียนอู๋ครับครับก็ต้องขอบคุณแฟนมวยทุกๆท่านครับที่ชมรายการมวยเซียนอู๋ ว่าวันนี้จะเปิดเกมให้ไทยเอ่อฮอตไลน์เข้ามาช่องสามจังหวัดไทยก็ลืมอีกแล้วพรุ่งนี้ก็จะเตรียมมาให้แฟนมวยได้ฮอตไลน์ต้องขออภัยด้วยครับบางครั้งบางคราวงานเยอะครับแล้วทำเอ้ยเซียนอู๋อยู่ว่างๆบอกงานเยอะ
ครับ
เอ่อเอาเป็นว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็อยู่กับตู้นะฮะก็คุมเกมการส่งซิกทั้งหมดแล้วก็เป็นที่ปรึกษาทั้งหมดเพื่อจะให้แฟนมวยทางบ้านเนี่ยได้เล่นซิกเล่นซิกหน้าตู้ เอฟ เอ็ม เอส แล้วก็ ที่ขึ้นหน้าจอทั้งหมดนี่คือสิ่งหนึ่งของหน้าโต๊ะนี่แหละครับ สมบูรณ์ใช่ไหม
ครับ
นี่ครับติดต่อทุกเบอร์ได้นะฮะในห้างเซ้ง แซ่ตั้งนะครับก็เรื่องของสมบูรณ์เสิร์ชนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เข้ามาของสิทธิ์อูเนี่ยทุกระบบนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ปีใหม่มีโปรแกรมไปไหมโปรแกรมใหม่ครับ ยังไงฮะ ปีใหม่นี้มีโปรแกรม
ไหมครับ
ไหมครับโปรแกรมเป็นไงเอาไปเที่ยว
โปรแกรมมวยหรือว่าโปรแกรมไปเที่ยวไหนครับ
เอ่อถ้าโปรแกรมมวยเนี่ยต้องบอกว่าเราตรงนี้เราจะเป็นเทปไป
ครับ
นะครับเพราะว่าเราจะมีการปรับปรุง
ฉาก
ฉากต่างๆแสงสีเสียงใหม่ขึ้นอีกนะครับในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมไปถึงวันที่สอง มกราคมนะครับตอนนี้เราจะทำเป็นเทปมาให้แฟนได้ชมกันเพราะว่าเราจะปรับปรุงสถานที่ตรงนี้ให้แสงสีเสียงทุกอย่างให้ดีขึ้นนะครับให้กับแฟนมวยนะครับจะปรับปรุงตรงนี้แต่ส่วนโปรแกรมเที่ยวนี่ก็คงจะมีนะครับ
ครับ
คุณท่านไปไหนครับ
ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ
อาคุณเอกครับ
ก็สงสัยอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับ
และเซียนอูครับ
<laughs>
ก็คงจะอยู่บริเวณกรุงเทพนะครับหรืออาจจะอยู่